ครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับผมมาปลูกป่านะครับ สร้างป่าให้ชุมชนนะครับ อยู่ที่อุทยานพนมสวายจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้
มีพญาร้อนมาด้วยหนึ่งคน
แก๊งครีเอเตอร์นะครับผมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เฮ้ยมีพญาร้อนมาด้วยจ้ะ พญาร้อน
มานะครับป๋าชื่อช่องอะไรนะ
ช่องอาภิสิทธิ์ล้นเสมอครับ
ช่องอภิสิทธิ์ดนเสมอแล้วก็อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวและนี่ก็สมาชิกช่องผมครับปักพญาแหวง
พญาไป
ตอนนี้ก็นะครับอีเชาะสตังปอบหยิบหรือนายฮ้อยหญิงตัวนี้อาจารย์คงกระโดนะครับผมนะครับก็มานะครับ
กระนอกแข้งบ่กระนอกแข้งบ่
เรามาร่วมปลูกป่ากันนะครับผมสร้างชุมชนไปด้วยกัน ถึงฝนจะตก แต่เราไม่หวั่นเย้ ปลูกเชิงธรรมชาตินะครับผม อ้าวเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นบ้าง ส่วนที่งอกก็งอกส่วนที่ตุยเราก็ทิ้งไป โอ้นั่นนี่มา อ่ะ ไม่ตุยหรอกนี่เหยียบอย่างนี้ก็ได้ครับนี่นะ ง่ายนะครับปลูกมะม่วงนะครับ ครับ นี่แหละ โยนเลยลูก โยนไปไกลๆเลย เราจะเดินเลาะ
ดองเอาจีนี่มาด้วยดอง จีนี่เวิร์เอามาก็ได้
ถ้าต้นแบบนั้นน่ะต้องขุด
อันนี้ครับยังไม่หวานแล้วขึ้นแล้ว
อย่างหวานขึ้นกับมือเลยวะ
<laughs> ยังไม่หวานขึ้นแล้วตอนนี้ เอามุมไหนดีอันนี้ใกล้ทางไหม แถวนี้ระวัง
มา เป็นวิดีโอเนาะป๋าเนาะ
พี่อ้อยคือ45ขึ้นไป อย่างน้อย60 เอาไปทางนู้น ทางนี้ยังไม่ถึง
โอ้วันนี้ป๋าสู้ชีวิตมากครับ มาตั้งแต่บ้านแต่จั่วโอ๊ตอะไรนะ จั่ว
เดินไป
ครับ มาปลูกป่า
เดินไปสิ
นะครับ
เดินไปใกล้ๆ
เป็นแบบธรรมชาตินะครับนี่ครับเม็ดมะม่วงป่านะครับ เราไม่จำเป็นต้องขุดกลบนะครับแค่โยนเขาก็ขึ้นเองนะครับผมนี่ครับวันนี้เราเอามานะครับ1,000 กว่าเม็ดนะครับ ป่าตรงนี้นะครับถ้ามะม่วงนะครับขึ้นนะครับ อีก5 ปี 7 ปีข้างหน้านะครับจะเป็นของป๋าทั้งหมดเลย <laughs> ป๋าเป็นคนปลูกเนาะ
เดี๋ยวเขียนชื่อไว้
นี่พี่น้อง
เขียนชื่อไว้
นี่ครับ แก๊งนี้นะครับผม ตามดีๆนะครับทำกิจกรรมให้เป็นประโยชน์นะครับผม ตัวนี้เป็นอุทยานพนมสวายนะครับแต่ว่าที่ตรงนี้นะครับเป็น ของทหารนะครับ ซึ่งเราได้ ขออนุญาตที่เขาแล้วนะครับแต่เราสามารถปลูกได้นะครับผม ทหารบอกว่า
น่าจะทหารมูล
ดีมากนะครับจะได้ เป็นป่าให้กับชาวบ้านชาวช่องได้ใช้ประโยชน์นะครับ
นี่เนี่ย
นี่ไอ้ครับ
น่าจะทหารมู
นะครับ
ทหารมูโม่เลย
นี่นะครับผม นี่ก็เป็นครีเอเตอร์นะครับคนหนึ่งนะครับอยู่ในช่องที่จับคนที่เราเปิดประกาศโลกอันนี้ก็ป๋า นะครับ
ต้องเอาชีวิตเสมอครับ
ครับผมใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับผมสุดยอดนะครับ
ไปเลย
นี่มาสต็อป กดวางเลยครับ
ขอให้เรากินกัน ทำไป
อันนี้แหละง่ายๆไป
เดี๋ยวขโมยต้นตาลได้ไหมนี่
นี่
ได้
เนี่ยดีมากต้นตาลอ่ะปลูกต้นเดียว มันจะเป็นของมันเองป่าแบบนี้
ขโมยต้นตาลนี่
นี่พอมันหล่นมานี่ มันก็จะเป็นมันจะขยายของมันเองอัตโนมัติ วันนี้เรามาปลูกมะม่วงป่ากันนะครับผม นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานพนมสวายนะครับ วิธีการปลูกง่าย ๆ ก็คือการโยนเมล็ดนะครับ
ไม่ต้องอยู่
นายฮ้อยหญิง ปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่โยนแบบนี้แล้วก็ ย่ำเข้าไปนะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเองนะครับ เอา
ปึ้ง
ลอง
ปึ้งเข้าไป
ตรงนี้จะเป็นดงมะม่วง ให้เราเก็บกินในอนาคตแน่นอน ไปดูเดินไปลุกตรงนู้นเลย
อันนี้มาตาม แม่รอก่อน
เอาไปจ้า
ขอทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม เฮ้ยตรงนี้น้ำเต็ม ปูด แล้วน้ำ
มีน้ำตกด้วยนั่นน่ะ
ตก ไม่เห็น
ทุกคนมาดูน้ำตกแล้ว
เม็ดสุดท้ายนะครับผม ก็ฝากเม็ดสุดท้ายไว้ตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงราก ของเขาเองครับ เรียบร้อย
มานี่เร็วเราเจอน้ำตกด้วย นี่อีช็อตเจอน้ำตกนะคะ มาเดินมานี่มา ให้คุณผู้ชมเดินมานี่มา มาดูใกล้ๆนี่มาค่ะ นี่ล้างมือได้
สบายเย็นสบาย
ทุกคนมาล้างคิ้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพามาดูน้ำตกของเขาสวายเล็กๆมากที่สุดในโลกนะคะไปชมกันเลยค่ะ นี่ที่มันไหลมาโอ้ยนี่ ปลาอาจารย์คงกระโดด ตั้งจับปลามา หาปูก่อน อาจารย์ หันหน้ามาหน่อย สนุกไหมวันนี้ กลับบ้านแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นอนติดเองอ่ะอาจารย์ อยู่ไหน ไม่มี อาจารย์คงกระโดด
ให้ถ่ายรูปน้องไม่ได้ให้นี่ให้ถ่ายรูปน้อง
อาจารย์คงกระโดด ไม่ต้องพูด ธรรมชาติ เขียวอือ ของเรานะคะ โอ้อาจารย์คง
โอ้ยอย่าไปลุยน้ำแบบนั้นเดินขึ้นไป เดินขึ้น
แบบนั้นแหละดี อุ้ย แม่มาจุ่มตรงนี้สงสัยมันน่าจะไม่มานะ
ตายละรองเท้าแม่เองก็โดนมันจะได้ถอดเกือบขึ้นรถไหมนะ โอนมาเนินมา ถอดเกือบขึ้นรถ
กลับบ้าน กันนะคะทุกคน อุ้ยอุชิตะไปไหนบ้านอ่ะ
เรียบร้อยครับผมกิจกรรมวันนี้ปลูกป่านะครับมะม่วง พันกว่าเมล็ด
ป่อ
กลับเรียบร้อย
ทำไมบ่ชวนข่อยไปบ้างเนาะ ทำไมบ่ชวนอีหนูไปบ้าง
ผม สนุกมาก
สนุกมากค่ะ อีอา อูอีอา อูอี
เสร็จแล้วเราก็ไปกิจกรรมเสร็จก็ นั่นแหละ น้ำโค้กน้ำอะไร ป๋ากินน้ำหนึ่งแก้วก็มี